ตอนปุ้ยลุ้ยกับอาหาร5หมู่ เช้าวันหนึ่งแสงแดดอุ่นๆทอดผ่านใบไม้ใหญ่กลางหมู่บ้านเพื่อนซี้ทั้งสี่ ปุ้ยลุ้ยโอ่งดักและโกโก้กำลังนั่งกินข้าวเช้าด้วยกันใต้ต้นไม้ แต่แล้วโอ่งก็เขี่ยผักเขียวๆออกจากจานทำหน้ามุ่ยพลางบ่นว่า ไม่อยากกินผักเลยมันไม่อร่อยเหมือนขนม ปุ้ยลุ้ยหัวเราะเบาๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ถ้าไม่กินผักเดี๋ยวจะไม่มีพลังไปวิ่งเล่นนะโอ่ง ดักซึ่งถือสมุดคู่ใจเสมอรีบเปิดหน้าหนังสือแนะนำอาหาร5หมู่ รู้ไหมดักอธิบาย อาหารแบ่งเป็น5หมู่ถ้ากินให้ครบเราจะทั้งแข็งแรงและโตไว โกโก้ก็ยกแผนที่ผืนใหญ่ขึ้นมาพลางพูดว่า ถ้างั้นเราไปผจญภัยหาความรู้กันที่สวนผักในเมืองสิ ทันทีที่พูดจบพวกเขารีบกระโดดขึ้นรถปุ้ยลุ้ยรับหน้าที่ขับพาเพื่อนๆออกเดินทาง ระหว่างทางรถวิ่งผ่านทุ่งหญ้าเขียวขจีลมเย็นพัดมากลิ่นดอกไม้หอมละมุนโอ่งนั่งร้องเพลงเสียงดังปนเสียงเคี้ยวขนมจนเพื่อนๆหัวเราะลั่น ในที่สุดรถก็มาถึงสวนผักใหญ่เขียวสดชื่นเต็มไปหมด คุณลุงชาวสวนที่กำลังเก็บผักบอกว่าในผักมีวิตามินนะจะทำให้ร่างกายแข็งแรง ปุ้ยลุ้ยลองหยิบผักสดชิมคำเล็กๆแล้วบอกว่าอร่อยกว่าที่คิดนะ โอ่งทำตะลังเลแต่ก็เริ่มสนใจขึ้นมา เพื่อนๆมุ่งหน้าไปยังตลาดกลางเมืองที่คึกคักเต็มไปด้วยร้านค้ามากมาย โกโก้พาทุกคนไปแผงผลไม้สีสดใส ผลไม้มีวิตามินและไฟเบอร์ทำให้ไม่ป่วยง่าย ต่อจากนั้นดักก็ชี้ร้านเนื้อและไข่ นี่คือโปรตีนทำให้ตัวเราโตและแข็งแรง ปุ้ยลุ้ยพาไปดูร้านข้าวขนมปัง และมันฝรั่ง นี่คือคาร์โบไฮเดรตให้พลังงานเต็มที่ ทุกคนเดินต่อไปถึงร้านนมและชีส คุณแพ้เจ้าของร้านบอกว่า นี่คือแคลเซียมบำรุงกระดูกและฟัน สุดท้ายร้านน้ำมันและถั่วก็บอกว่า นี่คือไขมันดีช่วยให้ร่างกายอบอุ่น เพื่อนทั้งสี่มองหน้ากันแล้วพยักหน้าเข้าใจว่าอาหาร5หมู่สำคัญจริง ฮ่าฮ่า พวกเขาซื้ออาหารครบทุกหมู่แล้วนั่งพักที่สวนกลางเมืองปุ้ยลุ้ยยื่นจานผักให้โอ่งลองชิม โอ่งคีบผักเข้าปากอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวแล้วทำหน้าเหวอแต่ทันใดนั้นก็พูดขึ้นว่า จริงด้วยผักก็อร่อยเหมือนกันแฮะ เพื่อนๆส่งเสียงเชียร์ดังลั่นเก่งมากโอ่ง โอ่งหัวเราะชอบใจ ตั้งแต่นี้ไปฉันจะกินผักด้วยไม่งอแงแล้ว เมื่อพระอาทิตย์คล้อยต่ำเพื่อนๆก็ขับรถกลับหมู่บ้านพร้อมถุงอาหารเต็มคันรถ ทุกคนช่วยกันขนลงแล้วจัดทำอาหารเย็นกินกันอย่างอบอุ่น ปุ้ยลุ้ยพูดด้วยรอยยิ้มการกินครบ5หมู่ทำให้แข็งแรงจริงๆ โอ่งยกแก้วนมขึ้นพลางหัวเราะใช่เลย ตั้งแต่นี้ไปฉันจะกินผักด้วย จำไว้นะน้องๆหนูๆทุกคน กินอาหารครบ5หมู่แข็งแรงทุกวัน